อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัชฌายาคุณตลาอาจาริอุปการาจะมาตาปิตาจยาตกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานราปิจะ พระมมาราจะอินทาจะโลกปาลาจะเทวตา ยาโมมิตามนุสาจะมัชฌตาเวลิกาปิจะสัพเพสตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเม สุขังจติวิทังเทนตุขิปังปาเปทโวมตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปาหังสุระเพเจวตันุปาทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยัตถชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสัมเลโควิริยัมหินามาราลพันตุโนกาสังกาตุญจะวิริเยสุเมพุทโธทีปวะโรนาโถธัมโมนาโถวรุตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังลพันตุมา เอาบุญมาฝากทุกๆบุญนะคะ ให้ได้บุญเท่ากันทุกๆบุญนะคะ วันนี้มา วันที่สิบ พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วันนี้มาบุญกฐิน มาทอดบุญกฐินที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ โรงทานหลวงปู่สดแอดมินเจ้น้อยนำบุญทุกๆบุญมาฝากนะคะ ให้ได้บุญเท่ากันทุกๆบุญจ้าค่ะ สาธุจ้าค่ะ